สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ผมนนท์ นาวินได้เดินทางมาที่ พะเนียดคลองช้างตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้นะครับเป็นวันช้างไทยนะครับ บริเวณพะเนียดคลองช้างนะครับเขาก็ มีการเลี้ยงนะครับมีการจัดโต๊ะจีนเลี้ยงช้างนะครับส่วนภาพบรรยากาศข้างในเนี่ยจะเป็นไปแบบไหนเป็นไปอย่างไรเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกัน ครับนี่ก็คือโต๊ะจีนนะครับด้านหน้าทางด้านขวามือนี่ เอฟ ซี น้องแฝดพะเนียด หลวงนะครับก็มี นำผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นแตงโมไม่ว่าจะ เป็นข้าวโพดเป็นแอปเปิลเป็นส้มเออเป็นกล้วยนะครับแล้วก็ พวกหญ้าเนาะนะครับ โอ้นี่ก็บรรยากาศในพื้นที่ก็ ค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับก็มี เอฟ ซี ของ พะเนียดช้างหลวงเนี่ยก็เดินทางมานะครับก็ทยอยเข้ามาหลายคนหลายท่านนะครับ วันนี้เป็นวันช้างไทยพี่น้องหลายคนหลายท่านอาจจะ ไม่รู้เนาะนะครับวันที่สิบสามมีนาคม ของทุกปีเนี่ยก็เป็นวันช้างไทยนะครับไงสบายดี
สบายดี
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยเออเอาเอา
ไปซื้อ เอฟซี
กับอันนี้เป็นโต๊ะ เอฟ ซี น้องแฝดนะครับ
ขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับที่ ช่วยกัน ในการ จัดโต๊ะจีนนะครับในวัน สำคัญของช้างนะครับสิบสามมีนาคมนะครับวันช้างไทย
จะถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นเนาะ นะครับว่าการจัดโต๊ะจีนเนี่ยจัดแบบไหนจัดอย่างไร นะครับถ่ายภาพรวมให้ พี่น้องได้เห็นนะครับ โอ้บรรยากาศในพื้นที่ขณะนี้นะครับค่อนข้างที่จะ คึกคักคึกคักคึกคักนะครับเอออาหารแบบนี้นี่เออก็เรียกว่าคนไม่ได้กินนะนี่ช้างกินอย่างเดียวแม่นบ่
เนียนครับกินไอ้เอื้อนครับ
เออ
หวานกันแตงโมเนี่ย
อยากกินเทื่อนเลยบ่
เออ กินหอดอยู่หน้าเลยเหรอครับ
เออ
เอาไปมันนี่ฉัน
เนื้อดีให้เนาะ ครับก็เป็น เจ้าหน้าที่ควานช้างนะครับก็ มาดูแลนะครับมาอำนวยความสะดวกให้ได้เห็นกัน นะครับ
ก็มีเท่านี้แล้ว
ครับขณะนี้ก็เริ่มมีพี่น้อง เอฟ ซี ของช้างนะครับก็ <coughs> เริ่มทยอยเดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับ
เนี่ยพี่ดูหายไปสิ
สวัสดีครับพี่ สบายดีไหม <laughs> ไปทำข่าวทหาร นะครับก็เป็นพี่น้องชาวช้างนะครับที่มี ความคุ้นเคยกันนะครับ อ่าสวัสดีครับท่านพี่
ครับสวัสดีครับ เอาไปพม่ามาเหรอทำข่าว
<laughs> จะโอ้ไปทุกที่เลยช่วงนี้
ดูแลเขมรด้วยนะครับ
เอ่อ ไปมาแล้วเพิ่งไปกลับมาได้สองวันนี่ ไปที่พนมดงรักเพิ่งกลับมา
เป็นไงบ้างสถานการณ์
ก็ไม่มีอะไรหรอก มันมีเขาเรียกว่าปั่นข่าวกัน
ข่าวลือเฉย
ครับไม่มีอะไรสถานการณ์ปกติ ครับขณะนี้นะครับ ทีมงานควานช้างแล้วก็พี่น้องชาวช้างนะครับก็มา จัดอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นแตงโมเป็นข้าวโพดผลหมากรากไม้นะครับวันนี้ก็ เพียบนะครับ ครับก็มีทีมงานจิตอาสานะครับ จากต่างประเทศนะครับก็เข้ามาดูแลอยู่นะครับ ที่ได้เห็นนะครับก็มาอยู่นานแล้วนะครับหลายปี จนมีความคุ้นเคยคุ้นชินนะครับ กับช้างในพื้นที่ อ้าวสุริยาสวัสดีครับ <laughs> ครับก็เป็นบรรยากาศในพื้นที่พะเนียดช้างหลวงตำบลสวนพริก อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้เป็นวันช้างไทย ก็จะมีการ เลี้ยงโต๊ะจีนช้างนะครับ
ก็
ก็มา
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทั้งสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติ
ถ่ายทำภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นนะครับ
ทีนี้ก็นักข่าวต่างประเทศให้ความสนใจหรือเป็น นักข่าวไทยเราด้วยเนื่องจากคุณหมอพลอยเนี่ยนะครับได้มอบ มอบรก ให้กับคณะแพทย์สถาบันคชบาลแห่งชาติ และก็ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อทำการวิจัยก็เป็นรกของน้อง
อันนี้เป็นควานตัวเล็กที่สุดที่พเนียดช้างหลวง
น้องแฝดนะครับ พลายสพลักษ์โสพล
นะครับมีความเชี่ยวชาญมีความสามารถน้องก็เป็นผู้หญิงนะพี่น้อง
พลายสกลลักษณ์โสภิตในการทำสเต็มเซลล์ก็มีการแถลงข่าวที่
นะครับ
ช้าง ใครเสร็จแล้วมายืนใกล้ๆพี่แรมลูกเดินหน้าไปอย่าไกลลูก เขาอินเสิร์ตภาพ ขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาร่วมใส่บาตรนะครับเดี๋ยว
อยู่พอดีครับ
อ้อมเอ้ย ป๋าจะขอแค่มาไว้วางของใส่บาตรใส่ตรงหน้าศาลเนี่ยลูก
เอาเอาไว้เจ้ากันเดี๋ยวเจ้า
ให้ใครช่วยป๋าหน่อยได้ไหม
เอาละ ไล่ถุงให้ตัง
ไปยืนยืนให้สื่อมวลชนได้บันทึกภาพก่อน
ยกยกยกขึ้นหน่อยกันเนี่ย
แต่เกรงใจพี่บอยเดี๋ยวยืมแค่ด้านซ้ายมาไว้นั่งใส่บาตรก่อน
สิบสามมีนาคมวันช้างไทย
กิจกรรมเราดูเรียบง่ายแต่นะมันเน้นไปที่อุทิศบุญตามพระพุทธศาสนาแค่เล็กนะลูกเดี๋ยวนั่งเนี่ยพระนั่งหน้าศาลนะเนี่ยแค่เล็กก็ดีน่ารักดีนู่นน่ะยืมมาก่อน
ด้วยระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ ปรับลมเย็นแบบรู้ใจได้ไกล แอล จี Dual Cool เอ ไอ แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเธอ
ป๋า
ยังไม่ได้พาไปหาน้องแฝด ก็เดี๋ยวดูกิจกรรมนี้ก่อนนะครับสำหรับน้องแฝดค่อยไปหาน้อง วันนี้ก็เป็นปี
น้องหมีอยู่ไหนเดี๋ยวเอาเอามามาเดี๋ยวตั้งหน้าศาลพระนะ